สวัสดีจ้า วันนี้น้องหมูจะมาทำเมนูจีบผักกาด วัตถุดิบหลักของเราก็คือผักกาดจ้า ผสมไส้อกไก่กันจ้า ใส่อกไก่บด แครอทสับ แป้งข้าวโพด ซีอิ๊วขาว low sodium และน้ำตาลทราย half แคลอรี่ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ไส้อกไก่เข้ากันแล้วนะจ๊ะ พักไส้จ้า แล้วเราจะมาลวกผักกาดกัน เราจะใส่ผักกาดลงไปลวกให้นิ่มเลยจ้า ใบผักกาดลวกจนนิ่มและสุกได้ที่แล้วนะจ๊ะ แล้วเอามาแช่น้ำเย็นไว้จ้ะ ห่อจีบผักกาดกันจ้า วางใบผักกาดขาวลงไปบนเขียงนะจ๊ะ พับมุม ตักไส้อกไก่ที่ผสมลงไปจ้า แล้วค่อยๆห่อให้เป็นทรงขนมจีบนะจ๊ะ เอาต้นหอมลวกมามัดจ้า ปาดหน้าขนมจีบให้เรียบนะจ๊ะ แล้ววางเม็ดเก๋ากี้ลงไปจ้า เอาจีบผักกาดมานึ่งให้สุกเลยจ้า จีบผักกาดนึ่งเสร็จแล้วจ้า เอาไปพักให้เย็นนะจ๊ะ แล้วเรามาทำน้ำราดซีอิ๊วจ้ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ซีอิ๊วขาว low sodium ซอสหอยนางรม low sodium น้ำตาลทราย half แคลอรี่ พริกไทยป่น น้ำมันงา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะจ๊ะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปจ้า คนผสมให้เข้ากันจนน้ำซอสข้นขึ้นนะจ๊ะ แล้วเรามาราดซอสซีอิ๊วที่ทำไว้ลงไปจ้า จีบผักกาดเสร็จแล้วจ้า